สบายดีพี่น้องสบายดี อีกเทื่อพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาพ้อแล้วพี่น้องเห็ดปวก นี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ ว่าสุดก่อนนะมาพ้อในดอกเดียวพี่น้องแต่พูดแหละแต่ออกช่วงตะอิดพูดแหละ แต่ว่ามื้อนี้เนาะเฮามาจอบอีบอนเก่าเฮาก็พ้ออีกพี่น้องโอ้แถวมื้อน่ะ โอ้ยพี่น้อง อันนี้คือสิหลายอยู่ ดอกไงว่าไงพี่น้อง
เห็นลงเลยฮะ
หักบ่
เห็นดอก
นี่พี่น้องปวกหากพอคอมสิบ่ได้เก็บดอก ให้ทางป้าทอคอมเพิ่นเก็บ
มันเก็บอีก
พอคอมสิถ่ายอย่างเดียว หากทางนี้ก็มันสิเป็นดงหักออกโคกๆแน่หากตีนเพิ่นก็สิบ่เลิกปานใดดอกบ่คือเฮ็ดออกในกลางดงอหลี คันกลางดงอหลีตีนเพิ่นสิยาวเนาะ คันว่าอยู่ในโคกน่ะตีนเพิ่นสิเป็นตีนอุ้งปุ้งออก แน่ตกเนาะ
ใส่คู่บ่
นี่พี่น้อง ดอกเพิ่นก็หมดขึ้นไปจากใบตองขึ้นมาโอ้ยแถวมัน เป็นดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ชูไหม
แมงไม้อ้าวตีนขาดจ้ะ
โอ้ยหักซ้ำสิได้
นี่พี่น้อง หมดมันเหยียบก็มี เหยียบเป็ดไปหนึ่งดอก
เขาไปทราบพ้นนั่น
ตอนนี้พ่อคอมเก็บเองบ้านนี่ เก็บพอได้มาแกงพี่น้อง โอ้ยทางขางพี่น้องเพื่อนน้ำซ้ำ เสร็จเลย มันออกไปทางใด
โอ้ยหักเลย
เห็นอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น เห็นเห็นเห็น เอาไปทดตีนโค้ง
ตีนไงโหด
มาสะมา
แมงไหม้ก็ลุมกินแล้ว เห็ดนี่คือสิบ่ทันเน่าหรอกพี่น้องเพราะว่าแมงไหม้กินเบิดก่อน
เสียงมันเงาอะได้เปลี่ยนใส่
อืม
เสียงเสียงก็เงา
เป็นกันเน่าเนาะโอ้ยสูดอีกแล้ว บ่เห็นมันเลย
โอ้ยพี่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 น้อง พี่น้องบักเตี้ย
ใช่
บักเตี้ยก็ติดเลย มือเขาว่าบอกพี่น้องพี่น้อง เฮ็ดเด้อพี่น้อง
โคนพี่น้อง นี่บังมือมันมือบังกล้องพี่น้องพี่น้องบ่เห็น นี่
แล้วบ่ทันทันบ้านน่ะน่าอยู่บ่
เน่าแล้วบ่อ๋อได้ได้เงาบ่ไง
เดี๋ยวโอ้จุ่ม ปูรูอยู่
อ๋อพี่น้องเดี๋ยวไปทางหลัง เอาเบิ่งทางหน้าก่อนพี่น้อง <laughs> จิ้มเลิกดีกว่า หักมาขึ้นมาจ้ะมันถึงหันหักโอ้ย
โอ้ยหักก็หักคือตาโพนเนาะ
มันออกในตีนโพน
ตีนมันบ่ยาวตีนมันสั่นตุ๊บ
ตอนนั้นเจอหมดงามมันเจอหมดให้ อ๋อตอนนี้ นี่พี่น้อง
ๆแม่มันบ่
เออ
แม่มันบ่
เอา ยังเอื่อยใหญ่มันเลยนี่ เอื่อยใหญ่ก็อายใหญ่มันพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้ยดอกบางใหญ่
ว้าย
โอ้ทางปุ่นเพิ่นให้กับพ่อดอกใหญ่พี่น้อง
เลย
เพิ่นเหยียบเบิ่งนี่พี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย มีดอกงามโอ้โหโอ้โห
โอ้บ่เสียแฮงมาได้อบาดนี้
โอ้ โหเสียแห้งมาได้ ซะพี่น้องเอ้ยพี่น้องปืนมานี่ก็เห็น อ๋อพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อน น้องเบิ่งก่อนมาดอกใหญ่ขึ้นได้ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่ โอ้ ดอกใหญ่ใหญ่มันปืนไปยังเห็น อ๋อพี่น้อง โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย
บ่บ่
โอ้สูงบ่ใหญ่บ่ใหญ่ ลามมาสิเด้ โอ้ย ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย เก็บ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  นั่นคนสิมาเพาะ <laughs> หากมื้อนี้เฮาบอกได้เลยว่าไม่ไม่หูน้ำเฮาดอกว่าเฮ็ดบวกออกนะ
มีแถวนั้นด้วย
มีที่เฒ่าเราเรียกงัวแล้วพ่อ
อืมคันเฮาออกไปขายนี่คือเลย
วันนี้เฮาเฮาพ่อก่อนหมู่พี่น้อง พุ่นละเฮากระจายข่าวพุ่นละไปเขาเจ้าจะสิฮู้นำ
ข้างนี้เขากินเขียวขาว
นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งพ่อเก็บนำกันดอก
เก็บเบ้อ เอาเบิด
เว้าหลายเว้าหลายสิบ่ได้เก็บเห็ดพี่น้อง
อือ เอาเบิดได้
เอ้อ
โอ้เอานี่เพิ่น
ก่อน โอ้ยหยุดว่าเอากัน
ตัวนี้ให้เอาขากองมาเต็งไว้
โอ้ยเตะเตะดอกเห็ดหักนี่
ยันเอาตัวนี้เอาขากองเต็งไว้
อืมเป็นเนาะ คอมสิเก็บอันน่ะทางหลังกล้องพี่น้องเอ้ย บังเอิญว่า พี่น้องเบิ่งทางหน้าทางข้างบ่คอมเก็บเอาแล้ว เดี๋ยวว่าไงบ่ไง พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทางนี้ทางนี้ ทางนี้พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นเพิ่นแล้วบ่ มีทางหน้า มีทางหน้าเดี๋ยวอันน่ะ ทางผู้เขียวเพิ่นสิเก็บพี่น้อง เอาของไปสิเอานำอยู่
เอาเลย
นี่พี่น้องเอ้ย ดำหน้ากับท่านแล้วพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บเห็ด
อืม อืมเฮ็ดก็ออกก่อน
เห็ดก็ออกหน้าก็บ่แล้ว พี่เห็ดเขาเซ็งนะเขาเซ็งนะพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ได้ ทางนี้พี่น้อง หมู่นี้ก็สิใหญ่เติบอยู่ได้ ตอนเขาเก็บมานี่ก็ใช้เวลาเฮิงเติบ ห้าหกนาที เขาเจ็ด
โอ้ยเอาบดเสียบดแสงมันว่าจะว่า
อุ้ย ตอนนี้ก็พออีกแล้วพี่น้อง หลังอ่าพี่น้องเอาบ่หลายปานใดหากพอความทันเลาะทั่วดอกกำลังเห็นแต่ซ้ำนี่ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ทางนั้นก็ปวกกินนี่ทางนี้พี่น้อง ก็มีอยู่ ทางลมพี่น้องพี่น้องเว้นน้ำเถอะ ดอกอ่างาม ดอกนี้ก็หมดกินหมุนเบิด โอ้ยแตกแล้ว อ่าแล้ว สี่ห้าหกดอก ส่วนมุมกับนี่ก็ดอกบานพี่น้อง โอ้ยหาเห็ดก็เมื่อยพี่น้องไปถือน้ำมานำ <laughs> ดอกอ้อแตกแล้วดอกนะ แตกที่ดิน นี่แม่นบ่ดอกมันตัวนั้น ยังจูมอยู่ ตีนเพลิกมันออกในแคมห้วย
โอ
โอ้ยตีน้หักเนาะที่ได้ตีนนี่เนาะ
เสียดายตีนบอกไง พูดบ่ คือใบไม้
ดอกนี้ยังเป็นพระเอกอยู่ นำมาหักมันบ่
จุ่มมันใหญ่
ใช้ตีนบ่ โอ้ยยังหักไปอยู่
อันนี้แม่มัน กับพ่อมัน ปูปอด
เราหาเห็ดมันนี่ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย นี่ละมีทั้งดอกบานดอกจูมดอกเถานำ ได้คลิปวิดีโอของนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงซ้ำนี้พี่น้องพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี